สบายดีป้าลุงสบายดีสุขูทุกคนสมองสบอนมันนี้มาพบกันคือเก่ากับสองดำเนาะป้าลุง นี่กะ มาหงใต้คือเก่ามาป้าลุง ที่ว่าเกี่ยว ดำรวมให้
มาเกี่ยวข้าว
ฉันก็พักกินข้าวเที่ยงเนาะ
น้องก็ไปยัง
เดี๋ยวก่อน
เที่ยงใช้กินแล้วไปแห้งด
กินแล้วเลย
เด้อจังหน่อยคือไปเบิ่งน้ำเด้อเด้อ
มาเล่นน้ำนางสนีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าว ลากล้างหมูจนเบิด
เริ่มมัน
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
ไป
อย่าเห็นน้องเตงนะ
อะไรบินหนีนะ
โอ้ยไปหาจับมาแม่
เฮ้ยมากินสมเลย
น้ำกัน
น้องกูจะกินสมแล้วกินข้าวแล้วนะเพิ่ง
จับเข้ามาก่อน
โอ้ผมกินข้าวเบิดเลยอ่ะ
เล่มถ้วย
สบายดีพี่น้อง
น้อง
แม่น้องดำกินหมักโม่ บ่ได้กินข้าวกินหมักโม่
สบายดีปะลุงไหม มากินนี่มาสบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
เออ
อึ้งเด้
กินหมกโม่เลย
น้องอึ้ง
โม
เออ
หมักโม่เบิดแล้ว
สบายดี
โอ้
สบายดี
ยมึงออกมายัง
สบายดีสบายดี
มา
น้องกูจะกินสมไปลุง
อืม
เฮ้ย ต้องถึงว่ากินเบิดได้เฮ้ย
มะขามยังเยอะเต็มกระคุ
จับกล้องอะจับ
จับ เออจับ
กินเบิดเลยกับบ่มีห้องน้ำเข้าแล้ว
หัวก็ขาด
ดอนมาอีก
ใช่
ได้
ฟังตาต้องกูเบิ่ง
น่า
ยัง
ผักลีด
ไม่ใช่ แจ่วเต็มกระปุกโบ เอาลายแท้เนี่ย
เต็มนี่ได้หมด
ำเปิดแซงอยู่บ่
เปิดเต็ม สมแล้ว
อย่าให้หัวขาด
มึงกับบ่ถามกูเนาะดำว่ามายังละสาวกับบ่ว่าบ่
เอามากิน <laughs> ไม่อยากกินให้กิน
เฮ็ดกินให้กิน
ก่อนเล่าอีกบ่
เจนหายเราถาม
เออเจอสาวจะมายังกับบ่ว่า
อันนี้ตอบก่อนผมว่า
บ่แม่นมาแต่เฮ็ดกินให้กินได้ เกี่ยวข้าวพร้อมจังน้อยนี่
อุ้ย
เกี่ยวบ่ได้แล้ว
ว่าเออ
ขี่เมื่อก่อนไม่เรียกเลย
ว่าโทรน้ำเลยไปก่อนเด้อ
บ้านนั้น
โอ้ยตานเอ้ย
พักขะแยก
เจ้าใส่อัน
เจ้าของกล้องอะจับ
ใส่ลูก
บัดเกี่ยวเขาอันเจ้แล้วแม่น้องดำเอ้ยมาเด้อ มาเด้อให้เอาจากคนพาดไปใส่หา10คนโห
เขาก็เปิดกันสั้น
เจ้าสั่งแล้วนะ
เออ
มันจังเละไว้พี่น้อง
บัดอันนี้เอิ้นว่าเจ๊ดำซะนี่
อืม
เจ๊ดำน่ะมีแล้วมีแต่คนดำพี่น้องเอ้ยตระกูลนี่นะ
แย่งกันเป็น
ผมมีผู้ได้ขาวเลย
อะไร เฮ้ยโลกพักแย่งกันนะเฮ้ยดำ
คือบ่เจ็ด
เห็นน่ะ
ใช้ผักขะแยง
แล้วลงให้เจ้ากระดับเราให้
เจ๊ดำเบิ่งงูอ่ะ
โอ
หน้านะเราเนี่ย้ เอามาคือยันเบิดอยู่เว้ย
ว่าสิพาเจดำไปหาผู้บ่าวอีพี่น้อง
เอาหาทางใดเนาะบัดนี้เนาะ
เราว่าอย่าว่าจังชั้นเด้อเราว่า ผู้บ่าวบ่อยากเอาเลยเราอ่ะ
บ่
แล้วเบื่อแล้ว
สิพาเจดำไปกินเพออยู่
อืม
กินเพิ่มอยู่ใช่
หมองได้มันมีพี่น้องสิพาไปบ้านโพนค่ะบ่ได้เพราะว่า
มันไกลโพดบ่
เด้ ไปกินอยู่ตลาดบ้านโพนนะ
มันไกลโพดเพิ่นว่า
ไปกินอยู่นะ บางไปเมืองบุญไปบุญบ้านโพน
ว่าสิพาเอื้อยไปหาพี่อ้ายอยู่
อืม จะกินสิเอื่อยแล้วบ่
อยากกินซีนเอื้อยละบาดนี้
เอาบอกไปอย่างนั้น
เพิ่นบ่แม่นน้องสาวแล้วละบาดนี้
เป็นเอื้อยบ่
เพิ่นเป็นเอื้อยบาดนี้
มึงไปหาหาแซ่บผักแห้งนะเฮ้ย
แต่ความหายกันน่ะคิดเบิ่งแหน่
ปลาแดกได้ปลาแดก
ปลาแดก
นี่ใช่กินสองคนนี่นะสิกินสมนะ
ได้แต่ตอกมัน
พ่อพันลิ้นเลยกินแล้วพันลิ้น
กินข้าวยังไงเออ
อิ่มเลยได้
พูดปักกะแยกเลยดิ
แน่ได้บัด เจ๊สิกิน
พักกะแยง อุ้งอ่างเลยพักกะแยง
ได้บ่
มีแต่หญ้า
เก็บไว้แต่เสียงไว้
เคี้ยวอิ่มมักบุ้งแล้วแกงลิ้นกันเลย
ผัก บอกเจดำด้วยพี่น้อง
บ่อยากเอามา
ถ้าอยากไปกินเพอไว้ให้มาเกี่ยวข้าวซอยด่วน
ถึงหัวกันได้จะเห็นแล้วนั่น ถึกเข้าตากันให้เลย
เจ๊ดำจะเล่นโทรศัพท์บ่เป็น
แนวบ่เป็น
ไอเด้เอาให้เบิ่งเนาะ
เล่นบ่เป็น เออ ปลาแดกปุกหนึ่งคือประเทศเบิดโลด
อืมตามมา
ล้น ล้น
ไผอ่ะดื้อนะเดียวนี่บ่
มะขามเต็มคู
เออ
มะขามน่ะเต็มคู
โอ้ยบ่อยากเห็นลูกคนสิตกอันรถไถมาเนี่ย
กินเบิดนี่ <laughs>
ง่ายปางง่างเลยหาเหยียบปุ๊บแล้ว
กินช้องไหมเฮ้ย
ไปกินนะไหม
สมแห้งขนาดผู้ได้ใจมะขามต้นเนี่ย
ฮันนี่ชมนะบ่มักเฮามักหวาน
สันว่าสิกินหวานสันว่าสิกินสมบ่ นี่
ป้าเป็นตาน้ำลายแตก เอาคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
แล้วอื้อมาหยอกกัน
ไปเบิ่งอีพอดูฮะ
กินคำใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆเลย
พอดู
ย่างว่าบ่กินก็มันตำก้องน้อย
เฮ็ดแต่เชื่อข้าว
สอดทรงดิ สอดเต็งกับตัวนะเฮ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กินอะไรเนาะนี่เนาะ
เออหลอกกิน
ห่วย
หลอกกินหลอกกิน
ตอนทำเด็กน้อยมื้อนี้แหละ
ตอนเลยตอนเลย
ตอนห้ามอีแหละ
เว้ย
แนวตอนทำนะมา
เอาแนวตอนทำมัน
ตอนทำมา
ตอนรถละสาว
ป่าแตก
เปิดเปิดเตาตา
เปิดพูดมันจะปี
เอา
ไพ่มาไพ่มากินก่อน เปิดเปิดเปิดกันสั่นเด้อคันตายคิว
สุดยอดเลย
ล่มลงแล้ว
พี่กุ้ยย่อง
ตอนทำบักอันนี้ดอกตอนนำทำมันบักอื่น
เนาะ
ตอนทำบักนี้
แซ่บบ่แจ่วนะ
จึงใจแซ่บ
คือแล้วพี่ละ
เอา
ตอนห้ามบักหนักไปหนักมา
<laughs>
เออบักอันนั้นนะ
บักลาบหมูบักลอง
เดี๋ยวไปใส่นะ
เจ้าจะถ่ายคลิปจะเปิดกันสั่น เปิดกันสั่นเขาเปิดกันสั่นนะ เปิดกันสั่นดิ
อีพ่อให้โลดอีพ่อให้โลด
ผมว่าช่วยไม่ใช่มันก็บสั่นแต่ภาพ
ไปพามือเนาะ
การสั่น
เปิดกันสั่นเวลาถ่ายคลิปเฮาเพิ่นบ่ได้เปิดว่าแกงไปแกงมา <laughs> แบบมันสั่นแล้ว ปลาลูกวิ่งหัวเบิดเมื่อวานนี้
แต่ว่าเป็นเจ้าของน้ำกัน
กินสมสี่คน
ไม่แต่ว่าเนี่ยมันก็หาเขาขักแค่
เออเมื่อวานนี้เพิ่นอยาก
นั่นกินมีแต่ของส้มทั้งนั้นมะฮุ่งก็ส้ม
ป้ากระสม มันมีป้าสิไปตึกเอาที่ในน้องหันเด้ไปตึกเอามา
ให้บ่ได้มา
มันบ่มีตอนนะซะเนาะ
แต่มีแต่น้ำหูน้ำตา
เพชรอยู่บ่แจวนะเพชรอยู่
บ่
แซ่บกันใด
บ่ได้กิน
กินเพชร
เองไหนเองคันเองกินเองกินไว้กว่านี้เฮ้ย
เอามาเบิก
เองใส่เองใส่ในวานกว่านี้
เขาบ่ได้ซิมข้าวมาเท่าตักใส่ตักใส่แล้วก็มาเลย
สีเผาเห็ดช้าง
ลุกตั้งแต่ตี 4
อืม
ตี 4
อีหยังแหละ
ตี 5 ก็ยังบ่ฮอดเฮือน
7 โมงเช้า
เอาไปเมียนผู้
เวียกมันหลายอย่าง
ผู้ไปเมียนอีสานผู้
ขึ้นก็สักผ้าตัวเองมาถึงมากับเขาเป็นเด้อ
จะแม่นไปเห็นยังดอกลูกน้อยกับบ่มี
เออ จะเฮ็ดหยัง
คนมาลูกดอก คนที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มาถามมาลูกหลานเลี้ยง
จักแหละ
ลูกใจ
อันนี้ยังว่า
เลี้ยงแล้วเฮ้ย เขาสิเตะกิ่งอยู่แล้ว
อันเนยเนี่ยยังว่า อันไว้ให้แม่ ไว้ให้แม่เนยกิน ยังว่าได้เนยน่ะนะ
พอดีแล้ว
จักเลย อ๋อ มาถ่วงแบบนี้
เขาเพียง
สบายดีพี่น้อง มากินมะขาม เบิดเท่านี้มะขามน่ะ
จะตึกปลาอยู่
บ่เท่านั้นแหละ
แม่น้องอันนี้คือไปบังป่าลุง
บ่บัง บ่เป็นหยังใหญ่
ขึ้นบ่ได้
ยืนกิน ยืนปัตตาหาร
เจ้าเกี่ยวชอบ
แล้วก่อนเจ้าอยู่ดอก แล้วก่อนเจ้าอยู่
เจ้าพญาเบิ่งบ่แล้วเกี่ยว
9,800 มา
เอามากินส้ม
ลุง คลิปนี้เขาจะลาปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะป้าลุง คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็รับชมช่องดาวแม่เจ้ากีเด้อป้าลุง
สบายดี
ไปแล้ว สบายดี
ลาเลย
ลาแล้ว